สี่สาวน้ำตาซึมค่ะกับคอน Born Pink วันสุดท้าย แล้วก็น้องๆ Babymonster ก็ได้เดินทางมาดูคอนเสิร์ตของรุ่นพี่ด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้มาไม่ครบค่ะ ขาดไปคนหนึ่งนั่นก็คือ จบไปแล้วค่ะสำหรับคอนเสิร์ตวันสุดท้ายของ Born Pink World Tour ที่กรุงโซลในวันนี้นะ แน่นอนค่ะว่าสี่สาวก็ได้ทำการแสดงแบบจัดหนักจัดเต็มให้แฟนๆได้รับชมกันเช่นเดิมเลยค่ะ พร้อมความอลังการของเหล่าทีมแดนเซอร์ทั้งทีม วาย จี เอ็กซ์ แล้วก็ทีมแดนซ์ฝั่งอเมริกา ที่ขนกันมาช่วยสร้างสีสันให้กับคอนเสิร์ตทั้งสองวันนี้ แล้วก็สิ่งที่แฟนๆตั้งตารอก็คงเป็น speech ส่งท้ายค่ะ ว่าสรุปแล้วเนี่ยสาวๆแต่ละคนจะต่อสัญญากับทาง วาย จี หรือไม่ และจะยังคงมีวง BLACKPINK ต่อไปไหม ซึ่งเรื่องนี้น้องเจนนี่แล้วก็น้องโรเซ่ได้บอกกับแฟนๆไว้นะคะว่า BLACKPINK จะยังคงทำงานอย่างหนัก แล้วก็แสดงด้านเจ๋งๆต่อไปให้แฟนๆรับชมในอนาคต ซึ่งถ้าแปลตามความหมายที่สองสาวต้องการจะสื่อ ก็ดูเหมือนว่าสี่สาวจะยังคงมีผลงานอัลบั้มเพลงมาให้แฟนๆได้รับชมกันต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะคะ เพียงแต่ว่าสัญญากับทาง วาย จี นั้นยังไม่ได้มีการพูดถึงในเรื่องนี้ ตอนนี้ Blink ก็เลยสับสนค่ะว่าสรุปแล้วอะไรยังไงต่อวงแตกไม่แตก แต่เราก็คงต้องรอดูค่ายออกมาแถลงอีกทีในเร็วๆนี้นะว่าสรุปแล้วเนี่ยการต่อสัญญาของสี่สาวจะเป็นยังไงต่อไป แล้วก็ถ้าสี่สาวไม่ต่อเนี่ยจะยังคงใช้ชื่อวง BLACKPINK ต่อไปได้หรือไม่ เรื่องนี้ก็คงมีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าใดๆสิ่งหนึ่งที่น่ารักมากๆเลยในคอนเสิร์ตวันนี้ก็คือแฟนๆได้เห็นน้องๆวง Babymonster มารับชมการ perform ของรุ่นพี่อย่างวง BLACKPINK ในวันนี้ด้วยนะ ถ้าจากคลิปที่แฟนๆนำมาแชร์กันลงทางโซเชียลเนี่ยจะเห็นว่ามากันทั้งหมด หก คนเลยค่ะ ได้แก่น้องพาริตา น้องฮารัม น้องชิกิต้า น้องรุกะ น้องอาสะ แล้วก็น้องโรรานะคะ ซึ่งคนที่ขาดไปในวันนี้ก็คือน้องอายอน ซึ่งไม่รู้ว่าได้เดินทางมารับชมคอนเสิร์ตของพี่ๆวง BLACKPINK ไหมนะ แต่ว่าถ้าดูจากในคลิปคือแอดมินก็ไม่เห็นนะคะ แฟนๆก็เลยเป็นห่วงกันใหญ่ ว่าเอ๋อายอนหายไปไหนละลูก เพราะว่าช่วงหลังๆก็ดูเหมือนว่าน้องค่อนข้างหายหน้าหายตาไปด้วยนะ แต่แฟนๆบางส่วนก็บอกว่าไม่น่าจะมีอะไรหรอกค่ะ หนูอายอนน่าจะไปทำสวยอะไรหรือเปล่า ก็เลยยังไม่พร้อมออกสื่อในตอนนี้แค่นั้น อะไรประมาณนี้อ่ะแต่ต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าคอนเสิร์ตวันที่สองอ่ะมีศิลปินเกาหลีหลายวงไปร่วมจอยในคอนเสิร์ตของสี่สาว BLACKPINK เยอะมากจริงๆ พร้อมทั้งนักแสดงหลายต่อหลายคนด้วยนะ ก็เลยหวังว่าพรุ่งนี้ทาง วาย จี เองน่าจะมีการแถลง หรือให้ความชัดเจนในเรื่องของสัญญาของสี่สาวสักทีค่ะ ว่าสรุปแล้วเนี่ยสาวๆแต่ละคนจะเป็นยังไงต่อไปไอ้ยังไงแล้วก็ถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวแอดมินจะเอามาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงละกันนะคะ
Bodies on bodies like this is slow jam.